มาพี่น้องกินข้าวเต้าทุ่มจัดพี่น้องเด้ออาหารกันยู่กันจีนพี่น้องมีหลายอย่างนให้แคบมาพี่น้องน้องนุ่มมาหยามมาพี่น้องนุ่มมาแต่มาหยามพี่น้องเด้อมากินกันพี่น้องเด้อจะครอบครัวให้ได้เราไปกินนะมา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 เอาพื้นในแม่เอากรเปาไปกิดไปทิ่แล้วเอาไปพี่น้องคนเด้อ เดียบมันเลือบแม่หัวเอ่าชลชิลชผูน้องมาไสีแป๊บมกัดหาการยืมกินมเสหมู่คุมอิสไช่าวขี่เตอร์เบิรดเจ้คนเนาะผู้หมงานเนาะมาเด้อมาเด้น้องเด้อมายกับจนเนาะเสียแด๊บพี่น้องเด้อโอ้เข่าหอนพี่น้องเขาไม่สั่น้อนเสีแป๊บมาีน้องมาเด hôn hôn nít Nhìn cái đó khẩu roma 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 roma

เจียวพี่ะพี่นกโอ้กระติเจ mm ียวีมาเสรจรียบร้อล้ขอบคุณพรบเจ้านะชิน่หอมาีอะหอมมาก